สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการหาค่ากลางของข้อมูลตอนที่ 1.2 นะครับ ในเนื้อหาประกอบด้วย arithmetic mean หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิต median ค่ามาตรฐาน และก็ mode คือฐานนิยมนะครับ เนื้อหาครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ครับ ข้อ 1 ครับ โรงเรียน Metaverse มีนักเรียน 4 ห้องเรียนนะครับ ครูบันทึกค่าเฉลี่ยน้ำหนักของนักเรียนแต่ละห้องดังนี้นะครับ ห้องที่ 1 นักเรียนมี 20 คน ห้องที่ 2 30 ห้องที่ 3 4 25 ห้องที่ 4 20 แต่ละห้องนะห้องที่ 1 เฉลี่ยน้ำหนัก 18 ห้องที่ 2 เฉลี่ย 15 ห้องที่ 3 เฉลี่ย 16 ห้องที่ 4 เฉลี่ย 17 ก็ถามว่าค่าเฉลี่ยของน้ำหนักของนักเรียนทั้งโรงเรียนมีค่าเท่าไหร่ อันนี้เรามีเฉลี่ยแต่ละห้องนะครับ เราต้องหาทั้งโรงเรียนนะครับ หลักการคิดก็มีเลยครับ สูตรเรามีสูตรที่เราใช้ประจำคือสูตรนี้ครับ นี่ครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะกูใช้ x bar นะครับ เป็นข้อมูลกลุ่มตัวอย่างแล้วกันนะเท่ากับ summation x ส่วน n summation x เนี่ยคือผลบวกของข้อมูลแต่ละตัวนะครับ n คือจำนวนข้อมูล 9 ห้องมี 4 ห้อง n ก็คือ 4 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็สูตรที่2ก็เดียวครับ ก็ย้ายนี่ครับ n มาคูณครับ เพราะฉะนั้น summation x เท่ากับ n คูณ x bar ตรงนี้นะครับที่เราจะมาใช้ในสูตรนี้นะครับดู step แรกครับ หาผลรวมน้ำหนักของเรียนแต่ละห้อง ห้องใครของมันนะห้องที่ 1 ก่อนนะครับโดยใช้สูตรนี้ครับนะ ก็จะได้ครับนี่ครับ summation x เท่ากับ x bar นะครับตามสูตรนะครับเห็นไม่งงครับตามสูตรนะฮะทันนะฮะห้องที่ 1 summation x 1 ห้องที่1นะเท่ากับ n คือ 20 คนมี 20 คน x bar ห้องนี้ 18 ครับ 20คูณ18 ได้ 360 เก็บไว้ก่อน ต่อไปหาห้องที่ 2 ครับ summation x 2 คนมี 30 คน ค่าเฉลี่ยห้องนี้ 15 เอา 30คูณ15 ได้ 450 ต่อห้องที่ 3 ก็คนมี 25 เอา 25คูณ16 นะครับ ได้ 400 นะครับ ห้องสุดท้ายคนมี 20 คน ค่าเฉลี่ย 17 20คูณ17 ได้ 340 นี่ครับ โอเคไหมครับ นี่เราได้ผลรวมแต่ละห้องครับหาผลรวมน้ำหนักทั้งหมดครับ ก็เอาทุกห้องครับ ห้องที่ 1 นี่ครับนักเรียนแต่ละคนนะ summation x 1 ก็คือนักเรียนน้ำหนักเรียนแต่ละคนนะครับ รวมกันได้ 360 เฉพาะห้องที่ 1 ห้องที่ 2 แต่ละคนรวมกันได้ 450 ห้องที่ 3 แต่ละคนรวมกันได้ 400 ห้องที่ 4 แต่ละคนรวมกันได้ 340 เอา 4 ห้องนี้มาบวกกัน เป็นผลรวมนักเรียนทั้งหมดก็คือ summation x เท่ากับ 360 บวก 450 บวก 400 บวก 340 ได้เท่ากับ 1,550 ถูกครับต่อ step 3 ครับหาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็ x bar ถูกไหมครับเท่ากับ sigma x ส่วน n ถ้าขวานตัวนี้เทียตัวนี้ sigma x ส่วน n นะครับ ก็แทนค่าไปครับ นี่ครับ x bar นะครับ sigma x แต่ตัวนี้อันที่อ่านว่า summation x นะแต่ละตัวถ้าอ่านตัวเดียวอ่านว่า sigma แล้วก็ x นะ ก็คือแทนค่า summation x ด้วย 1,550 ส่วน n นักเรียนทั้งหมดกี่คนนักเรียนนี่บวกกันครับ ถูกไหมครับ50 70บวก5บวก25นั่นแหละครับ95ถูกครับเพราะคนมี95คนแทนลงไปครับ พอคำตอบ ได้ x bar เท่ากับ 16.32 กิโลกรัม ข้อ 2 ครับ บริษัทฟ้าประทานพรจำกัด มีการจ่ายค่าแรงงานรายวันของคนงานดังตารางนะครับ ค่าแรงงานนะครับแล้วก็จำนวน100 บาทมี40 คน110 บาทมี20 คน120 บาทมี30 คน130 บาทมี30 คน140 บาทมี60 คน150 บาทมี20 คนนะครับ เป็นตารางแบบทางเดียวนะครับ จงหาค่ามาตรฐานของค่าแรงรายวันของคนงานนะครับ นักเรียนที่นักเรียนต้องข้อมูลเรียงจากนะมาเรียง100 บาทปีคนเรียงไปเรื่อยๆครับแต่มันเราอย่างนั้นเรายากไปครับ เราใช้วิธีใช้เรื่องการความถี่สะสมมาช่วยแล้วหาตัวที่อยู่ตรงกลาง ค่ามาตรฐานคือค่าของข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะครับมาดู concept ในการคิดก่อนครับ step แรกครับ หาตำแหน่งที่มาตรฐานตกอยู่นะครับ จำนวนคนงานทั้งหมดมีกี่คนครับนั่นเองได้บวกกันครับ40บวก20นะครับเป็น60บวก30เป็น90 90บวก30เป็น120 120บวก60 180 180บวก20เป็น200คนคนงานทั้งหมด200คนนี่ครับ ทันนะครับ ต่อไปครับ หาตำแหน่งที่ มาตรฐานตกอยู่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางนะครับเราก็ใช้สูตรนะครับ n บวก1กับ2ตัวนี้เป็นการเช็คตำแหน่งเฉยๆครับไม่หาค่านะคือตำแหน่งที่มาตรฐานตกอยู่ แทน n ได้200ลงไปนะก็เป็น201หารด้วย2นะครับ ได้ตำแหน่งที่ 100.5 2ครับเราต้องสร้าง ความถี่สะสม อันนี้คือจำนวนนี้คือความถี่ปกตินะครับ เขาสร้างขึ้นมาชั้น1มี40คนชั้นเดียว ชั้นที่2ความถี่สะสมก็คือ2ชั้นนี้บวกกัน40บวก20ได้60นะครับมา step ไปเรื่อยๆครับนี่ครับตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ครับ นะฮะ20บวก4 40บวก20ได้60นี่ครับชั้นที่2นะ ชั้นที่3นี่ครับ60บวกกับ30เป็น90หรือเอา40บวก20บวก30ได้90ทันนะครับชั้นที่4เขาก็เอา4ชั้นนี้บวกกัน นี่ครับก็อันนี้ได้แล้ว90 90 บวก30แล้ว20นะครับจนสุดท้ายได้200เนี่ยฮะ ทันนะครับเอานี้ไม่ใช่นะครับ อ้าวคราวนี้เราทราบว่าอะไรครับ ชั้น1มี4นี่คือตัวอย่าง step ในการคิดครับ40บวก20 60กูผ่านเลยนะครับ ต่อไปครับ step 3หาค่ามาตรฐานครับ ตำแหน่งมาตรฐานที่ 100.5 อะไรล่ะครับอยู่ตรงนี้ครับถูกไหม นี่ครับ ตำแหน่งนี้ครับ เพราะคนที่100ก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ คนที่101ก็อยู่ตรงนี้ เพราะตำแหน่งที่ 100.5 แสดงว่าอยู่ระหว่าง100กับ101ถูกไหมครับ เราก็รู้แล้วครับ นี่ครับ ตำแหน่งที่100ค่าแรงก็130 บาท ตำแหน่งที่101ก็ค่าแรง130 บาทเราให้ตำแหน่งเราต้องการคือ 100.5 ก็2นิดบวกกันอาหารที่2ครับ นี่ครับเป็น130บวก130เป็น260หารที่2ก็ได้130นะครับก็สรุปว่า ค่ามาตรฐานของแรงงานนี่คือ130 บาทนั่นเองครับ ข้อ3ครับตารางข้อมูลแสดงอายุครู ในโรงเรียนแมท ถ้าค่าเฉลี่ยอายุของครูในโรงเรียนแมทเนี่ยเท่ากับ 40.5 ปี ถามว่าจงหาว่าครูในโรงเรียนนี้มีทั้งหมดกี่คน ให้ข้อมูลในรูปตารางแจกแจงความถี่แบบอันตรภาคชั้นนะครับอายุ 21-30 ไอ้ขีดไม่ต้องสนใจนะครับเป็นหลักการเขียนคอมพิวเตอร์คือ 21-30 นะครับมี8คน 31-40 มี m คน 41-50 มี12คน 51-60 มี8คน ให้นักเรียนสังเกตว่ามันมี อันตรภาคชั้นกว้างอะไรมันกว้าง10ถูกไหม30มา40นักเรียนเอา40ลบ30ได้10เรารู้ว่ากว้าง10เท่ากันหมดนะฮะ คราวนี้ในการหาค่าเฉลี่ยนั้นเนี่ย ข้อมูลประเภทแจกแจงความถี่นั้นจะใช้สูตรครับต้องใช้สูตรของมันนะครับ ดูสูตรนิดหนึ่งครับ step แรกครับ เลือกใช้สูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นข้อมูลประเภทแจกแจงความถี่แบบอันตรภาคชั้นนะครับผมใช้สูตรนี้นะ x bar นะครับเท่ากับ summation fx ส่วน summation f f ตัวนี้คือความถี่จำนวนคนส่วน x คือจุดกลางชั้นผมเขียนแบบย่อนะ x คือจุดกลางชั้นนะครับ นักเรียนต้องเอาตัวแทนให้21ถึง30มีเนี่ยอายุที่เป็นตัวแทนกึ่งกลางนะครับเป็นตัวแทน ชั้นที่2ก็ตัวกึ่งกลางคือ31ถึง40คืออะไรเป็นตัวแทนนะครับ ส่วน summation f ก็คือผลรวมความถี่คือจำนวนคนทั้งหมดก็คือ8บวก m บวก12บวก8นะครับ เราก็เริ่มครับ เราต้องหาอะไรก่อนครับ จุดกึ่งกลางแต่ละชั้นก่อนนะครับเราก็เริ่มครับ สร้างตาราง xi xi นี่คือจุดกึ่งกลางนะครับแต่ละชั้น i 1ก็คือ i เป็น1คือ x 1ชั้นที่1 i เป็น2คือชั้นที่2นะครับส่วน f คือความถี่นะครับฉันเขียนเต็มรูปแบบไม่ใช่ Step ในการขั้นแรกนะครับ step 2นะครับหาจุดกึ่งกลางแต่ละชั้นแทนด้วย xi ข้อ 2 หาผลคูณของความถี่และจุดกึ่งกลางแต่ละชั้นก็คือเอาความถี่ชั้นที่ 1 คูณจุดกลางชั้น 1 หาผลคูณความถี่ชั้นที่ 2 ก็เอา f2 ความถี่ชั้น 2 คูณจุดกึ่งกลางชั้นที่ 2ทำไปเรื่อยๆครบ 4 ชั้นนะครับ เราก็เริ่มครับ ตัวแรกจุดกึ่งกลางชั้นที่ 1 ก็คืออะไรครับนั่นเองก็เอา21บวก30เลยครับง่ายสุดครับนะเอาหลักการง่ายๆเอาตัวหน้ากับตัวหลังบวกกันหารที่2ครับ21บวก30นะครับได้51หารที่2ได้ 25.5 ต่อไปชั้นที่2ครับนั่นเองก็31บวก40ถูกครับเป็น71หาร2ได้ 35.5 นะครับแต่คราวนี้เราใช้เทคนิคนิดนึงครับเราทราบว่ามันความกว้างมันเท่ากันตรงนี้นะมันกว้าง นะ เนี่ย i มันเท่ากับ10นี่ครับ ตรงนี้ครับ นะ ก็คือเอา40ลบ30เหลือตัวไหนก็ได้ครับมันจะเท่ากัน10หมดครับ นะเท่ากับ10หมดนะครับคราวนี้เทคนิคการทำก็ ชั้นแรกหาให้ถูกต้องก่อน21บวก30ได้ 25.5 นะครับนี่ชั้นที่1นะครับ ชั้นที่2นั่นเนี่ยเอาความกว้างเอา i มาบวกครับเอา i บวกเลยครับตัวนี้ i นะครับ ก็10บวก 25.5 ได้ 35.5 5.5 ชั้นสุดท้าย ก็ได้ 55.5 ทันไหมครับนี่คือเทคนิคการทำแทนที่เราจะบวกกันทุกชั้นแล้วหารที่2ไม่ต้องครับนะ ต่อไปครับครูเอาข้อมูลที่ได้จุดกลางชั้นมาเพิ่มสร้างตารางแจกแจงความถี่เพิ่มครับก็จะได้ตรงนี้ออกมาครับ นี่ครับ xi นะแทนจุดกลางชั้นชั้นที่1ได้ 25.5 นะฮะ 25.5 ชั้นที่2 35.5 ชั้นที่3 45.5 ชั้นสุดท้าย 55.5 เห็นไหมครับเอามาใส่ ต่อไปหาผลคูณความถี่ครับต่อไปนะครับ f1 คูณ x1 ก็คือเอาชั้นที่1นะครับผลที่เอาความถี่ชั้นที่1คูณกับจุดกลางชั้นที่1นะครับ ความถี่ชั้น1คือ8 8คูณจุดกลางชั้นที่1คือ 25.5 ที่เราหามาครับ8คูณ 25.5 ได้ 204 นะครับ ต่อไปชั้นที่2ชั้นที่2เป็น m นะครับ ทันไหมครับชั้นที่2ความถี่เป็น m จุดกลางชั้นที่เราหาแล้วคือ 35.5 m คูณ 35.5 ได้ 35.5 m ทันนะครับเรา m ไว้ข้างหลังก็ได้ครับ ต่อไปหาเอาผลคูณความถี่กับจุดกลางชั้นชั้นที่3 f3 ก็คือ 12 12 คูณกับจุดกลางชั้นชั้นที่3คือ 45.5 ทันไหมครับ อาจจะไปหาชั้นที่3ก็เอา f3 คูณ x3 นะครับอันนี้ครูขอดูตารางเลยครับจะได้รวดเร็วครับ นี่ครับเห็นไหมครับได้แล้วครับ ชั้นที่1ได้204นะครับชั้นที่2ได้ 35.5 m ชั้นที่3ก็เอาอะไรครับเอา12คูณ 45.5 ก็ได้เป็น546เห็นไหมครับเกิดจากนี้คูณกันครับ คูณกัน นะครับ12คูณ4 5.5 ได้546ส่วนนี้ คูณกัน ได้444เป็นชั้นที่4ทันนะครับตรงนี้นะ อ้าว summation fx ก่อนนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับเอาพวกนี้บวกกันครับ บวกกันครับ204บวก546บวก404 414ได้อะไรครับแล้วมาบวก 35.5m นะครับ4บวก546บวก444มันได้1194ส่วนอันนี้ บวกทันทีไม่ได้ต้องค้างรูปตัวแปรก็เป็น 35.5m นี่ครับตรงนี้นะ นี่ครับ summation f เท่ากับ n นะครับคือตรงนี้ครับจำนวนคนของตรงนี้นะดูง่ายๆนะ บวกกันครับ8บวก12ได้20 20บวก8ได้28 28แล้วก็บวกได้ m นะครับตัวนี้นะครับเป็น นี่ครับ m บวก28 4จากสูตรครับ x bar ค่าเฉลี่ยเลขนี้เท่ากับ summation x ส่วน n นะครับเขาให้มาว่าค่าเฉลี่ยอายุของครู 40.5 แทน x bar ได้ 40.5 ไปตรงนี้นะครับฐานนะ ส่วน summation x ก็คือ 35.5m บวก 1194 ส่วน n ก็คือ m บวก28นะครับต่อไปครับแก้สมการครับย้าย m บวก28 จากหารไปเป็นคูณมาคูณฝั่ง ทางซ้ายมือนะครับก็ได้ตรงนี้ครับ นี่ครับเป็น 45.5 คูณ m บวก28 เท่ากับ 35.5m บวก 1,194 ต่อไปกระจาย 40.5 คูณกับ m นะครับแล้ว 40.5 คูณ 28 ก็จะได้ตรงนี้มาครับ เป็น 40.5m บวก 45 คูณ 28 ได้ 1,134 นะครับ ต่อไปครับย้าย m อยู่ด้วยกันครับเอา m มากเป็นหลักครับ m อันนี้ 40.5m อันนี้ 35.5m ย้ายจากบวกเป็นลบนะครับ 40.5m ลบ 35.5m ก็เหลือ 5m ส่วนตรงนี้ย้ายตรงเลขตรงนี้นะย้ายจากนี่ครับซ้ายไปขวาครับ 1,194 ตั้งลบออกด้วย 1,134 ก็จะเหลือตรงนี้ครับ 5m เท่ากับ 60 ครับ เราย้าย 5 จากคูณเป็นหาร m ก็เท่ากับ 12 m เท่ากับ 12 ทันไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบนะครับว่า m ตรงนี้เป็น 12 นะครับ 12 เราเลยรู้ว่า ครูโรงเรียนนี้มีกี่คนก็เอา 8 บวก m บวก 12ตรงนี้นะครับนี่ครับ เอา 12 แทนเลยครับก็จะได้คำตอบครับ นี่ครับ12 บวก 28 ได้ 40 คนเขาได้ตอบ 40 คนนั่นเองครับ นี่ครับข้อมูลชุด 1 เรียงจากมากไปหาน้อยดังนี้ 6 A B แล้วก็ 1 ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับค่ามาตรฐานพอดี นะครับจงหา ค่าของ a บวก b คูณ a บวก b นะครับมีค่าเท่าไหร่เพื่อให้หาค่า a กับ b ได้แล้วก็มาคูณเอามาบวกกันและคูณกันนะครับ เริ่มต้นครับข้อมูลนะครับเราเริ่มจากหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อนนะครับง่ายดีครับ n เป็น4ข้อมูลมี4ตัวนะครับก็เริ่มครับ x bar เท่ากับ summation x ก็6บวก a บวก b บวก1ส่วน4ถูกไหมครับในค่าเฉลี่ย เก็บไว้ก่อนครับ step 2ครับหาค่ามาตรฐานคราวนี้ข้อมูลเรียงนะครับ การเรียงหาค่ามาตรฐานเรียงจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยก็ได้นะครับคราวนี้เขาเรียงจากมากไปหาน้อยแล้วเราก็เริ่มหาตำแหน่งครับสูตรตำแหน่งมาตรฐานได้จากอะไรครับ n บวก1ส่วน2นะครับ n คือ4ก็4บวกได้5เอา2หารได้ 2.5 อยู่ที่ตำแหน่งที่ 2.5 นะครับตำแหน่งที่ 2.5 คือตรงนี้ครับ ในตำแหน่งที่ 1ตำแหน่งที่ 2ตำแหน่งที่ 3ตำแหน่งที่ 4นี่ครับผ่านตำแหน่งที่ 2.5 อยู่กึ่งกลางแล้วก็ ตำแหน่งที่ 2 คือค่า a ตำแหน่งที่ 3 คือค่า b เราเอา a บวก b ครับ a บวก b เป็นค่าของตำแหน่งที่ 2.5 นี่ครับ นี่ครับเอา a บวก b หาร2นะครับ แค่นี้ครับ ดังนั้นค่า median อยู่ระหว่างตำแหน่งที่2กับ3นะ2กับ3 median ครับ ก็เอา a บวก b ตำแหน่งที่ 2 ได้ a ตำแหน่งที่ 3 ได้ b เอา a บวก b หาร2นะครับ ทันนะครับได้ a บวก b หาร2เขาจะบอกว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับค่ามาตรฐานพอดีแล้วก็2ค่านี้มาเท่ากันนะครับก็จะได้นี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ a บวก b ส่วน2คือค่ามาตรฐานนะครับส่วนตัวนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเอามาเท่ากันเอา4คือตลอดนะครับผมเขียนนี่เลยนะ4อยู่ตลอดครับเขียนหน้าหลังก็ได้ครับไม่เป็นไรนะคูณนะ2ตัด4ได้2อันนี้ ได้นะครับมันคูณกันอยู่นี้ตัดกันได้นะครับ มันก็ได้เลยครับ 2 a บวก 2b อันนี้ก็ a บวก b 6บวก1ได้7นะครับ ย้าย a มาฝั่งนี้ก็เหลือ 2a ลบ a ได้ a เดียว ย้าย b ฝั่งนี้ 2b ลบ b ได้ b เดียวก็เหลือ a บวก b เท่ากับ7ครับเมื่อ a บวก b เท่ากับ7เพราะนั้น ก็ได้คำตอบครับ a บวก b กำลัง2ก็คือ7คูณ7ได้49ที่ตอบ49นั่นเองครับ ครับข้อมูลชุดหนึ่งเรียงลำดับจากน้อยไปหามากได้แก่ a b c d e นะครับ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ4ให้ค่า mean เท่ากับ4และค่า quartile ที่1เท่ากับค่า quartile ที่1ได้ 2.5 ค่า quartile ที่3ได้ 5.5 จงหาเปอร์เซนไทล์ที่50เปอร์เซนไทล์ที่50เปอร์เซนไทล์ที่50ก็คือแล้ว ควอไทล์ที่2นั่นเองครับถูกไหมครับ ควอไทล์2หรือ decile 5ทันไหมมันกึ่งกลางพอดีนะครับพูดว่า หาค่าเปอร์เซนไทล์ที่50ก็คือหาค่ามัธยฐานนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนั้นมาทบทวนสูตรตรงนี้ก่อนครับ ในการหา quartile นะครับ decile percentile หลักการเดียวกันนะครับ TR เมื่อ R ถ้า quartile มันก็ R เท่ากับ1 2 3 ถ้า decile 1ถึง9 percentile 1ถึง99 นะครับ ข้อ 1 ให้นักเรียนเรียงข้อมูลใหม่จากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อย ถ้ากรณีโจทย์ยังไม่เรียงให้ ข้อ 2 หาตำแหน่งที่ของ quartile อยู่นะครับ อันนี้กูใช้ quartile นะ n แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมด r คือตำแหน่งที่โจทย์ต้องการ สูตรตำแหน่งที่ quartile นะครับ r ส่วน4คูณ n บวก1นะครับ 2.1 ถ้าตำแหน่งที่ได้เป็นจำนวนเต็ม คือคำนวณออกมาได้จำนวนเต็ม นั่นเองก็หาคำตอบได้เลย โดยดูข้อมูลจากข้อ1นะครับ ข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งดังกล่าว เช่นว่าตำแหน่งที่ 4 มีค่าอะไร หรือตำแหน่งที่ 7 มีค่าอะไร นั่นเองก็ตอบได้เลย จะเป็นค่าของควอไทล์ที่ต้องการนั่นเองนะครับ แต่ถ้า 2.2 ตำแหน่งที่คำนวณได้ตรงนี้เมื่อเราคำนวณตรงนี้ออกมานะครับ ได้เป็นทศนิยมไม่ลงคือไม่ให้จำนวนเต็ม เช่นได้ตำแหน่งที่ 7.4 อย่างเงี้ยนะครับนั่นเองต้องไปคำนวณต่อ ต้องคำนวณหาค่าตำแหน่งที่แท้จริง โดยใช้วิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เดี๋ยวเราได้เจอโจทย์แล้วค่อยว่าเราได้เข้าใจเพิ่มขึ้น เพิ่มเติมว่าตำแหน่งที่ควอไทล์2เท่ากับตำแหน่งที่ decile 5เท่ากับตำแหน่งที่เปอร์เซ็นไทล์50 หรือพูดตรงง่ายนั่นนี่คือค่ามัธยฐานนั่นเอง โจทย์ข้อนี้ต้องหาค่ามัธยฐานนะครับเริ่มหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับ ก็5ได้บวกกันครับ x bar ครับ4แทนลงไปครับ 4 เท่ากับ a บวก b บวก c บวก d บวก e ส่วน 5 ย้าย 5 มาคูณ 4 ได้ 20 ก็สรุปว่า a บวก b บวก c บวก d บวก e เท่ากับ 20 ตั้งเป็นสมการหนึ่งเก็บไว้ก่อน ต่อไปครับ step 2ครับ หาตำแหน่งควอไทล์1ควอไทล์3จากสูตรครับ นี่ครับ ควอไทล์1ครับ r เป็น 1 1ส่วน4นะครับ1ส่วน4คูณ5บวก1อันนี้ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ5บวก1ได้6 4หาร6ได้ 1.5 แซงตำแหน่งที่ 1.5 นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ระหว่างนี้ครับนี่ครับตำแหน่งที่ 1.5 ตรงนี้คือตำแหน่งที่ 1ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งที่ 5อันควอไทล์ที่ 1.5 ก็คือเอา a บวก b ค่า a บวก b หารได้2ครับนี่ครับนะครับได้ a บวก b หารได้2เป็นค่าควอไทล์ที่1นะครับนะฮะแสดงว่าอยู่ค่าอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 1 กับตำแหน่งที่ 2ตำแหน่งที่ 1 คือ a ตำแหน่งที่ 2 คือ b ก็ a บวก b หารได้2เป็นค่าควอไทล์นะครับให้โจทย์ให้มาว่าควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ 2.5 แทนเลยครับ 2.5 เท่ากับ a บวก b ส่วน 2 ย้าย 2 จากหารไปเป็นคูณก็เป็น a บวก b เท่ากับ 5 หาตำแหน่งควอไทล์ที่3นะครับตำแหน่งควอไทล์ที่ 3 ก็เหมือนกันครับใช้สูตรก่อนครับ หาตำแหน่งคอไทก่อนเอาตำแหน่งก่อนตำแหน่งคอไท r เป็น3ก็คือ3ส่วน4คูณ5บวก1นะครับ3ส่วน4คูณ5บวก1ได้6 6 3 18นะครับ18หารได้4ตกตำแหน่งที่ 4.5 ตำแหน่งที่4ไม่ให้คำตอบตำแหน่งที่ 4.5 ตรงนี้ครับอันนี้ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 ตรงนี้ครับก็ตำแหน่งนี้มีค่าเป็น d บวก e หารได้2ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ d บวก e หารได้2เท่ากับ 5.5 เพราะโจทย์ให้มาว่าตำแหน่งที่3คอไทคือ 5.5 นะครับตรงนี้ มีค่าคอไท 5.5 แทนตรงนี้ครับ 5.5 นะครับ โอเคนะครับ ย้าย2จากหารเป็นคูณก็ได้เป็น11ถูกไหมครับ11เท่ากับ d บวก e นะครับ ต่อไปจะหานะครับ เปอร์เซนไทล์ที่50นะครับเราค่ากึ่งกลางเราทราบว่า a บวก b เท่ากับ5ตรงนี้ครับ d บวก e ได้11 5บวก11ได้16พัน c คืออะไร c คือ4นั่นเองครับถูกไหมพัน c ก็ได้4ครับครับ แทนในสมการที่1ครับ เห็นไหมฮะ a บวก b ได้5 d บวก e ได้11 5บวก11ได้16พัน c เท่ากับ4นะครับ c เท่ากับ4ข้อที่ c อยู่ตรงกลางนะครับ c คือตรงกลางคือค่ามาตรฐานก็ตอบเลยครับได้เลยครับ ตอบ4นั่นเองข้อที่ตอบ4ครับโอเคนะครับได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ